สิ่งหนึ่งที่บรรดาภรรยาทั้งหลายต้องเข้าใจว่าสามีหลายๆคนพอเริ่มมีอาการเบื่อแล้วเนี่ยภรรยาต้องรู้อาการแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเบื่อแล้วมันต้องมีวิธีแก้แล้วไม่ใช่อยู่แล้วสามีก็มีอาการแบบเนี้ยเต็มไปหมด เครื่องหมายบางประการง่ายๆพี่น้องสังเกตดูบ่งบอกให้รู้ว่าสามีเบื่อเนี่ยก็คือนิ่งเงียบซึมซึมไม่พูดไม่จาถามคำตอบคำหรือผู้ชายนี่แหละเคยได้รับไม่จากภรรยาเนี่ยรู้แหละเริ่มมีอาการเบื่อไม่เบื่อก็โกรธละประการที่สองไม่สนใจการปฏิบัติของภรรยาเลยในสิ่งที่นางเคยทำนางเคยทำดีดีมานวดให้ก็ไม่ค่อยสนใจถามไถ่อะไรก็ไม่ค่อยอยากตอบสามีนี่นะดูแล้วต้มข้าวต้มมาก็ไม่กินทำขนมที่มันอร่อยอร่อยที่สามีเคยชอบนะมากินชิ้นนึงก็ ไม่เอารู้แล้วไม่ค่อยสนใจหรือภรรยาจะทำอะไรอะไรให้ก็ไม่พอใจเอะอะไรก็หน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเลยอันนี้รู้เริ่มมีการเบื่อหน่ายไม่เบื่อก็โกรธแต่ต้องหาสาเหตุเนี่ยเจอหรือสามีบางคนเนี่ยจ้องออกนอกบ้านมีโอกาสเป็นออกนอกบ้านทั้งๆที่ไม่ค่อยมีธุระอะไรก็ตามแต่หาเรื่องที่จะออกนอกบ้านตลอดพอเข้ากลับมาถึงบ้านปั๊บก็เข้านอนทันทีเลยโดยที่ไม่พูดไม่จาอะไรเลยอันนี้เป็นเครื่องหมายอย่ามาบอกนะครับก็ไม่เห็นสามีบอกแล้วว่าเบื่อก็เลยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมอะไรเลยที่มันเป็นเรื่องจะกำจัดความเบื่อไม่ต้องรอให้บอกเครื่องหมายต่างๆเหล่านี้ชี้แนะให้รู้เลยนะครับว่าเริ่มและมีอาการเบื่อเกิดขึ้นในในส่วนของสามีนะครับไอ้แรกๆนะฮะชิม
น้ำท่วมปากก็ว่าหวาน
หวานพอนานๆไปปั๊บมันเริ่มขมแล้ว <laughs> น้ำต้มผักจริงมันไม่หวานหรอกแต่ว่าด้วยความที่มันอะไรนะเพิ่งจะมาอยู่ใหม่ๆอยู่กันแบบข้าวใหม่ปลามันอะไรอะไรดูดีไปหมดคุณก็เถอะก็ฉันทำมาอย่างนี้มาตลอดแล้วไม่เห็นว่าอะไรแล้วมันมาเบื่อตอนนี้เบื่อได้ไงอ่ะ
อา
ก่อนๆไม่เห็นบอกอย่างนี้เลยมันมีเบื่อเพราะฉะนั้นต้องเยียวยาอันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่บรรดาอุลามะเขาได้ได้เขียนเอาไว้แล้วก็เออน่าคิดนะเออมันเครื่องหมายมีเครื่องหมายอะไรอาลามาตมะลัลเครื่องหมายที่บ่งบอกให้รู้ว่าสามีเนี่ยเริ่มเบื่อแล้ว
อา